สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกเนื้อหาจากคำนำของงานเขียนที่ชื่อว่า หลักการหรือ The Principle นะคะของ Sanctuary Church
ครับผม
ซึ่งเขาบอกว่าเป็นคำสอนที่สาธุคุณซันเมียงมูนได้รับการเปิดเผยโดยตรงจากพระเจ้าเลย
ครับ
เราก็จะมาดูกันว่า เอ แนวคิดหลักๆ เกี่ยวกับชีวิต พระเจ้าประวัติศาสตร์ ในคำนำเนี่ยเขาว่าไว้อย่างไรบ้าง โดยเฉพาะในยุคที่เอ่อทุกอย่างมันดูเร็วไปหมดแบบนี้นะคะ
ครับผมก็น่าสนใจนะครับ
จุดที่น่าสนใจตั้งแต่แรกเลยนะคะ คือเขาชี้ว่าเราอยู่ในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่แบบว่ามันก็สร้างความกังวลเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย งานเขียนนี้ก็เสนอเหมือนเป็นวิสัยทัศน์เป็นแนวทางที่ให้ความหวัง
อืม เหมือนเป็นคำตอบให้เรา
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นคำตอบต่อคำถามลึกๆ ที่เราอาจจะเคยคิดว่า เอ พระเจ้าคือใคร ชีวิตคืออะไร โลกจะไปทางไหนอะไรทำนองนั้นนะคะ
ครับ แล้วในคำนำเขาก็ให้ที่มาที่ไปด้วยนะครับว่าท่านสาธุคุณซันเมียงมูนเนี่ยไม่ได้เรียนเทววิทยา ปรัชญา แบบเป็นทางการจากสถาบันเลย
อ๋อเหรอคะ
ครับ แต่ว่าได้รับคำสอนพวกนี้มาจากการเอ่อแสวงหาทางจิตวิญญาณ การต่อสู้ภายใน แล้วก็มีการสื่อสารกับพระเจ้า พระเยซู แล้วก็เอ่อนักบุญต่างๆ
โห ฟังดูเข้มข้นมากเลยค่ะ
ครับ แล้วที่น่าสนใจคือมันไม่ได้มาพรวดเดียวจบนะครับ คือค่อยๆ เปิดเผยมาเป็นขั้นเป็นตอน
ค่อยๆมา
ใช่ครับ ต้องอาศัยการตอบสนองที่เหมาะสมจากมนุษย์ด้วย เขามีการอ้างถึงตำราหลักๆสองเล่ม คือวอลลี่อัสโซหรือคำอธิบายแห่งหลักการ
ค่ะ
กับวอลลี่คังลอน หรือปาฐกถาแห่งหลักการ
ถ้าอย่างนั้นแนวคิดหลักๆ เชิงเทววิทยาที่เขาปูพื้นไว้ในคำนำนี้มีอะไรบ้างคะ
ประเด็นสำคัญแรกเลยนะครับ คือพระเจ้าเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้น ต้นกำเนิดของความรักเลย
ความรัก
ครับ ที่น่าสนใจคือเขาไม่ได้บอกว่าความรักเป็นแค่คุณสมบัติหนึ่งนะ แต่เป็นเอ่อเป้าหมายหลักเลย เป็นพลังขับเคลื่อนที่ทำให้เกิดการสร้างสรรค์ทั้งหมดขึ้นมา
อืม อันนี้เป็นแกนหลักเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นรากฐานของทั้งหมดเลย แล้วอุดมคติแรกเริ่มที่เขาวาดไว้ก็คือการสร้างอาณาจักรสวรรค์บนโลกนี่แหละ
บนโลกเลยเหรอคะ ไม่ใช่แค่ในสวรรค์หลังความตาย
บนโลกก่อนครับ คือเป็นโลกที่ทุกคนอยู่ด้วยกันอย่างสามัคคี มีความรักของพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง แล้วจากนั้นถึงจะมีชีวิตนิรันดร์ในโลกฝ่ายวิญญาณต่อไป
ฟังดูดีมากๆเลยค่ะ แล้วเอ่อเกิดอะไรขึ้นทำไมมันไม่เป็นแบบนั้นล่ะคะ
ในคำนำจะพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าการตกสู่บาปครับ
การตกสู่บาป
ครับ คือเขาอธิบายว่ามนุษย์คู่แรกเนี่ยล้มเหลว ไม่สามารถทำหน้าที่รับผิดชอบของตัวเองให้สำเร็จได้ ก็เลยหลุดออกจากแผนความรักดั้งเดิมของพระเจ้าไป
อ๋อ อ ค่ะ
ครับ ซึ่งตรงนี้เองที่เป็นจุดเริ่มต้นของบาป ความทุกข์ยากต่างๆ แล้วก็นำไปสู่สภาวะที่เรียกว่านรก ซึ่งก็คือตรงข้ามกับอาณาจักรแห่งความรักของพระองค์นั่นเองครับ
พออุดมคติเริ่มแรกมันสะดุดไปแบบนี้ แล้วทางออกล่ะคะคำสอนนี้ว่ายังไงต่อ
ทางออกหรือแผนการของพระเจ้าตามที่อธิบายไว้นะครับ ก็คือแผนการแห่งการแก้ไข หรือที่เขาใช้คำว่า restoration
การแก้ไข restoration
ครับคำนี้มันมีความหมายถึงกระบวนการที่พระเจ้าทรงทำงานอยู่ตลอดเวลา เพื่อจะนำมนุษยชาตินำโลก กลับไปสู่สภาพสมบูรณ์แบบดั้งเดิมให้ได้
อืม คือพระเจ้าไม่ยอมแพ้
ไม่ยอมแพ้ครับ เขามีการอ้างอิงพระคัมภีร์ด้วย จากอิสยาห์บท สี่สิบหก ข้อ สิบเอ็ด ที่เน้นย้ำความมุ่งมั่นของพระเจ้าเลยว่า เราพูดแล้วและเราจะให้เป็นไป เรามุ่งแล้วและเราจะกระทำ
ชัดเจนมากค่ะ ประเด็นเรื่องแผนการแก้ไขนี่ ก็น่าจะเชื่อมไปถึงอีกแนวคิดที่น่าสนใจในคำนำ เรื่องที่ว่าการเปิดเผยของพระเจ้ามันไม่หยุดนิ่งใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ อันนี้ก็น่าสนใจมาก คือแนวคิดเรื่องการเปิดเผยที่มันก้าวหน้าเรื่อยๆตามประวัติศาสตร์
ค่ะ
คำนามอธิบายว่าพระเจ้าเนี่ยสื่อสารกับมนุษย์แตกต่างกันไปนะ ตามระดับความพร้อมทางจิตวิญญาณ ทางสติปัญญาในแต่ละยุคสมัย
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่น การถวายเครื่องบูชาในสมัยอับราฮัม หรือพอมาสมัยโมเสสก็มีธรรมบัญญัติ หรือพอมาถึงพระเยซูก็เป็นคำสอนเรื่องความรักที่มันลึกซึ้งขึ้นไปอีก
อ๋อค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ คือมันชี้ให้เห็นว่าการเปิดเผยจากสวรรค์เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ตายตัวแบบว่าหยุดนิ่ง แต่ปรับเปลี่ยนไปตามความสามารถในการรับรู้ของมนุษย์ ซึ่งมุมมองนี้ก็ค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับคำนำยังโยงไปถึงเรื่องที่ชาวยิวบางส่วนเขาไม่ยอมรับพระเยซู เพราะว่ายังยึดติดกับความเข้าใจเดิมๆ
อ๋อเหมือนคำอุปมาเรื่องถุงหนังใหม่ที่พระเยซูเคยตรัสไว้
ใช่เลยครับ ในลูกา ห้าจุดสามแปด ถุงหนังเก่ากับเหล้าองุ่นใหม่ ประมาณนั้นเลย
ค่ะ จากมุมมองทางประวัติศาสตร์แบบนี้เนี่ยคำนำเขาเชื่อมโยงมาถึงความท้าทายในยุคปัจจุบันของเรายังไงบ้างคะ
ครับ เขาก็ชี้เลยว่าสังคมปัจจุบันเนี่ยกำลังเจอกับวิกฤตหลายๆด้านเลย
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกว่างเปล่าข้างใน คุณค่าต่างๆมันเหมือนจะพังทลายลง ปัญหาครอบครัวแตกแยก ความขัดแย้ง
อืม เห็นภาพเลยค่ะ
ใช่ครับ หรือแม้แต่ความรู้สึกว่า เอ๊ะ ศาสนาที่มีอยู่เดิมๆ มันอาจจะไม่พอแล้ว หรือการเกิดขึ้นของอุดมการณ์ที่ปฏิเสธพระเจ้าไปเลย
ค่ะ
แก่นของข้อโต้แย้งตรงนี้คือว่า ปัญหาเหล่านี้มันหยั่งรากลึกเพราะคนเราไม่เข้าใจสาเหตุที่แท้จริง
ซึ่งสาเหตุที่แท้จริงคืออะไรคะ ตามคำนำนี้
ก็คือการพลัดพรากจากความรักและหลักการดั้งเดิมของพระเจ้านั่นเองครับ คำนำยังเสริมด้วยว่าแม้แต่เหตุผล หรือวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบันเอง ก็กำลังเรียกร้องหาความจริงที่มันลึกซึ้งกว่าเดิมอยู่
และตรงจุดนี้เองที่หลักการถูกเสนอขึ้นมาเป็นคำตอบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลักการถูกนำเสนอขึ้นมาเหมือนเป็นความจริงใหม่ ที่จำเป็นสำหรับยุคนี้เลย เพื่อเป็นทางออกจากวิกฤตต่างๆ
แล้วความจริงใหม่นี้มีลักษณะเด่นอย่างไรบ้างคะ
เขาอ้างว่าเป็นการเปิดเผยให้เห็นถึงพระทัยของพระเจ้าเลยนะ แล้วก็รายละเอียดแผนการของพระองค์ พร้อมกับเสนอแนวทางปฏิบัติด้วยสำหรับการเปลี่ยนแปลงทั้งระดับบุคคล แล้วก็ที่สำคัญคือระดับครอบครัว
เน้นเรื่องครอบครัวเป็นพิเศษ
ใช่ครับ ถือเป็นหน่วยพื้นฐานที่สำคัญที่สุดเลย นอกจากนี้ยังอ้างว่าหลักการนี้สามารถหลอมรวมความจริงภายในที่ศาสนาแสวงหา เข้ากับความจริงภายนอกที่วิทยาศาสตร์ค้นพบได้
โหน่าสนใจนะคะ รวมศาสนากับวิทยาศาสตร์
ครับแล้วก็ยังบอกว่าสามารถเอาชนะอุดมการณ์ที่ปฏิเสธพระเจ้าได้ แล้วก็เติมเต็มเป้าหมายของศาสนาต่างๆ ตลอดประวัติศาสตร์ด้วย
เติมเต็มเป้าหมายของทุกศาสนาเลยเหรอคะ
ครับ คือเป้าหมายในการเตรียมมนุษยชาติทั้งหมด ไม่ใช่แค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ให้พร้อมสำหรับพระผู้มาโปรด ตามนัยยะของยอห์น สามจุดหนึ่งหก ที่ว่าพระเจ้าทรงรักโลกทั้งใบ
โดยเน้นว่าครอบครัวคือจุดเริ่มต้นสำคัญ
ถูกต้องครับ ครอบครัวคือเวทีสำคัญที่จะทำให้ความรักของพระเจ้ากลายเป็นจริงขึ้นมาได้
ในคำนำมีพูดถึงผลตอบรับด้วยไหมคะ ว่ามีคนเชื่อตามนี้เยอะไหม
มีครับ มีระบุว่าคนหนุ่มสาวจากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศ ได้ยอมรับคำสอนเหล่านี้แล้ว แล้วก็ย้ำว่าหลักการนี้มีพลังสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็นำการเปลี่ยนแปลงมาสู่ชีวิตผู้คนได้จริง
ถ้าให้สรุปสั้นๆนะคะ คำนำนี้ก็นำเสนอหลักการว่าเป็นเหมือนความจริงที่เปิดเผยจากสวรรค์มาเพื่อยุคสมัยของเราโดยเฉพาะ
ๆ ครับผม
เพื่อตอบคำถามลึกๆของมนุษย์ แล้วก็แก้ไขวิกฤตสังคมต่างๆ ผ่านแผนการที่จะฟื้นฟูอุดมคติเรื่องความรักดั้งเดิมของพระเจ้า โดยมีครอบครัวเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด
ใช่ครับ แล้วก็มีประเด็นสุดท้ายที่ เออผมว่าน่าสนใจชวนให้คิดต่อนะครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
คืองานเขียนนี้มันยืนอยู่บนฐานคิดที่ว่าการเปิดเผยความจริงจากพระเจ้าเนี่ย มันเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องมาตลอด อย่างที่เคยเกิดขึ้นผ่านอับราฮัม โมเสส พระเยซู
ค่ะ
แล้วเขาก็อ้างว่าการเปิดเผยครั้งใหม่เนี่ยมันจำเป็น แล้วก็ได้ถูกมอบให้แล้วสำหรับยุคสมัยใหม่ที่มันซับซ้อนของเรา
อืม
ประเด็นนี้มันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับว่า ในโลกปัจจุบันของเราเนี่ยที่มันเต็มไปด้วยความเชื่อที่หลากหลายมากๆ แล้วก็มีความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์ด้วย
ค่ะ
เราจะมีกรอบหรือจะมีแนวทางยังไง ในการที่จะพิจารณาหรือประเมินข้อกล่าวอ้างถึงการเปิดเผยความจริงใหม่ ๆ ที่ว่ามาจากเบื้องบนแบบนี้
เป็นคำถามที่น่าคิดจริง ๆ ค่ะ
ครับ ก็เป็นคำถามปลายเปิดทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ลองไปครุ่นคิดกันต่อดูนะครับ